เส้นทางหลายร้อยกิโลเมตรบนถนนเพชรเกษม มุ่งหน้าสู่จังหวัดชุมพร จังหวัดที่เปรียบเสมือนประตูสู่ภาคใต้ จังหวัดที่หลายๆ คนอาจมองเป็นเพียงแค่ทางผ่านเพื่อไปสู่สถานที่ท่องเที่ยวอันเลื่องชื่อของไทย แต่หารู้ไหมว่าณที่แห่งนี้มีเรื่องราวของเถ้าแก่ที่น่าสนใจ ที่ได้รับรางวัลเถ้าแก่ติดดาวของเราครับ อำเภอประทิวจังหวัดชุมพร อำเภอเล็กๆ แห่งนี้นี่เองครับที่มีเรื่องราวของเถ้าแก่ยอดนักสู้ที่กล่าวถึง ธุรกิจร้านอาหารเล็กๆ ริมทาง ที่คนที่แวะมาอาจจะไม่รู้ว่ากว่าจะมาเป็นร้านอาหารแห่งนี้ มีการฝ่าฟันกับกำแพงอุปสรรคมามากน้อยเพียงใด กับร้านอาหารครัวลุงป๊อตครับ ร้านอาหารครัวลุงป๊อตตั้งอยู่ที่หาดบ่อเมาอำเภอประทิวจังหวัดชุมพรครับ ในบริเวณพื้นที่แห่งนี้มีร้านอาหารทะเลเพียง2ร้านเท่านั้น ซึ่งร้านครัวลุงป๊อตเป็นหนึ่งในนั้นครับ โดยสร้างขึ้นครั้งแรกในปี 2542 โดยป้าติ๋มหรือคุณอุทิศ และลุงป๊อตหรือคุณรัฐธรรมนูญ ชุมโพกมลสองสามีภรรยา ซึ่งในตอนแรกเริ่มธุรกิจนั้น ร้านอาหารของทั้งสองเป็นเพิงไม้เล็กๆ ที่สร้างขึ้นด้วยน้ำพักน้ำแรงของทั้งสองท่าน ก่อนที่ร้านจะประสบปัญหาวาตภัย จมหายไปในทะเลในช่วงปี 2544 ครับ แต่ด้วยวิถีการเป็นเถ้าแก่ยอดนักสู้ของป้าติ๋มและลุงป๊อตจึงสร้างร้านขึ้นมาด้วยสองมือของท่านอีกครั้ง โดยไม่มีเงินทุน อาศัยเพียงทุนกำลังกายและวิถีธุรกิจพอเพียง หาวัตถุดิบในการผลิตอาหารเองทำให้ร้านแห่งนี้เปิดให้บริการได้อีกครั้ง การสร้างความแตกต่างของธุรกิจเป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะทำให้กิจการของเถ้าแก่เติบโตนะครับ เช่นเดียวกับครัวลุงป๊อตที่สร้างความแตกต่างกับคู่แข่งทางการตลาด โดยการทำอาหารเมนูพิเศษที่เรียกว่า หอยกระต่าย วัตถุดิบอาหารที่ไม่สามารถหาได้ที่ใด นอกจากหาดบ่อเมาอำเภอประทิวแห่งนี้ครับ ด้วยการหยิบยกข้อได้เปรียบทางธรรมชาติมาเป็นจุดขายทำให้หอยกระต่ายกลายเป็นอาหารขึ้นชื่อของร้าน รางวัลที่ชนะการประกวดระดับอำเภอเป็นสิ่งที่ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ร้านอาหารเล็กๆริมทางแห่งนี้เป็นที่รู้จัก นักชิมจากทั่วฟ้าสารทิศหากได้เดินทางมาที่ชุมพรก็ต้องเดินทางมาที่แห่งนี้ครับร้านอาหารครัวลุงป๊อด
ก็อยากจะเชิญ ทุกท่านที่ ผ่านมาทางชุมพรก็แวะลงที่ร้านครัวลุงป๊อด มาลองมาชิมอาหารของครัวลุงป๊อดดูว่าอร่อยไหมมันมีเมนูอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่เหมือนร้านอื่น
จากวิกฤตพลิกผันสู่โอกาสด้วยการต่อสู้ของเถ้าแก่ที่ไม่ยอมหยุดนิ่งและไม่กลัวที่จะเผชิญกับปัญหาและนี่คือเรื่องราวความเป็นมาของร้านอาหารครัวลุงป๊อดครับ แต่เรื่องราวของร้านอาหารแห่งนี้ยังมีตำนานของการต่อสู้แฝงไว้อีกมากมาย กว่าจะก้าวมาเป็นอย่างทุกวันนี้ได้ไม่ง่ายอย่างที่หลายคนคิดครับ เงินทุนเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการประกอบธุรกิจแต่ก็คงไม่สำคัญเท่ากับใจของการอยากเป็นเถ้าแก่ ร่วมพิสูจน์ประโยคที่กล่าวข้างต้นกับเรื่องราวของเถ้าแก่ติดดาว Special ในวันนี้ช่วงหน้าครับ คนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะเป็นได้ประโยคที่หลายคนคุ้นหูแต่คงมีคนส่วนน้อยนะครับที่จะสามารถทำประโยคนี้ให้เป็นจริงขึ้นมาได้ แต่กับผู้หญิงที่ชื่อป้าติ๋มหรือคุณอุทิศชุมโพกมลเจ้าของร้านอาหารครัวลุงป๊อดคงบอกเล่าเรื่องราวของการเลือกที่จะเป็นเถ้าแก่ให้ท่านผู้ชมได้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมได้ดีนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นเถ้าแก่เนี้ยร้านอาหารชื่อดังแห่งนี้ป้าติ๋มเคยทำงานเป็นลูกจ้างมาก่อนโดยการรับตากปลาหมึกครับ ก่อนที่จะผันตัวเองมาเป็นแม่ครัวในร้านอาหารของผู้ใหญ่บ้านในช่วงปี 2541 โดยได้รับค่าตอบแทนวันละ 100 บาทเท่านั้น ด้วยค่าแรงที่ไม่เพียงพอต่อภาระค่าใช้จ่ายทำให้ป้าติ๋มตัดสินใจลาออกจากงานและมาเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองครับโดยใช้เงินทุนที่กู้นอกระบบจำนวน 20,000 บาทมาเป็นทุนเริ่มต้น ธุรกิจที่เริ่มต้นด้วยเงินทุนเพียง 20,000 บาทแน่นอนครับย่อมเป็นได้ตามสภาพราคาครัวลุงป๊อดในตอนแรกเป็นเพียงเพิงไม้เล็กๆที่มีซุ้มเพียง2หลังเท่านั้น
บอกกับเจ้าของร้านที่ทำอยู่ก่อนนะบอกว่าจะไม่ทำแล้วจะหยุดแล้ว
อ่าฮะ
เขาก็ถามว่าแล้วจะหยุดทำไมบอกว่าอยากจะเปิดร้านเป็นของตัวเอง
ครับ
ทีนี้ ก็ไม่มีทุนแล้ว
อืม
แฟนอะไปขอ กู้หนี้เขา
อืม
ตรงนั้นแหละใกล้ๆนั่นแหละ
อืม อืม
แล้วก็ได้มา20,000
อื
แต่เงินที่ตัวเองไม่มีเลยนะไม่มี
ม ไม่มีเลย
แต่ก่อนหน้านั้นน่ะ เขาขายอุปกรณ์เนี่ยยังอยู่เนี่ย ขายไอ้นี่และถังแก๊ส
อ๋อ
คือร้านเขา
เขาอยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้
เราอยู่ไม่ได้ก็เลยขายให้เรา
ขายโลกไปเลย
ขายโละเราก็มาทำ แล้วพวกร้านพวกอะไรอย่างเงี้ยเราทำเองหรือว่ายังไง
ก็ทำเอง
ก็ทำเอง
ก็ไม่มีอุปกรณ์อะไรเพราะเราไม่มีอะไร
อีกหนึ่งกำแพงอุปสรรคที่ป้าติ๋มพบคือสายตาและทัศนคติที่มองเข้ามาของคนภายนอก ร้านเล็กๆที่ไม่ต่างอะไรกับเพิงไม้เก่าๆทำให้หลายคนไม่เห็นความสำคัญหลายครั้งที่ถูกกดดันจากคนภายนอกทำให้ป้าติ๋มย้อนกลับมาคิดว่าหนทางชีวิตที่กำลังก้าวเดินอยู่นั้นถูกต้องหรือไม่
มีคนเขาว่าไหมว่าเฮ้ยเปิดร้านแล้วจะไปได้แล้วเพราะว่าไม่ใช่
ว่า เขาว่ากันทั้งนั้นแม้
แล้วยังไงอ่ะ
แต่ไปซื้อของก็ไม่มีเขาขายให้
ทำไมอะครับ
เขากลัวไม่มีเงินก็สภาพ
อ๋อ
ก็เขาก็รู้อยู่แล้ว
อืม
หลังคานี่ก็หลังคาจาก
อ๋อคือเมื่อก่อน
ค่ะ
อ๋อแล้ว ทำยังไงถึงมีคนเริ่มมากินของเราเยอะๆล่ะ
ก็เนี่ย
หอยกระต่าย
เราไม่มีตังค์ซื้อ
อือหือ
ทีนี้ก็หาอะไรที่หามาได้แล้ว อะไรก็แล้วแต่ที่หามาได้
อือฮึ ก็ไปเก็บในทะเลมา
ค่ะ
คือคิดอย่างนั้น
ไปเก็บมา
อย่างไรก็ตามด้วยความมุ่งมั่นและฝันที่อยากจะมีร้านอาหารเป็นของตัวเองทำให้ป้าติ๋มลุกขึ้นมาต่อกรกับปัญหาด้วยการหาหนทางในการลดต้นทุนการผลิตและสร้างความแตกต่างให้กับร้านตัวเองโดยอาศัยวิธีลงแรงในการออกหาอาหารทะเลด้วยตัวเองและใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างเมนูที่ไม่มีขายในท้องตลาด ไม่ว่าจะเป็นยำสาหร่ายไข่หอยเม่นผัดหอยกระต่ายทรงเครื่องเป็นต้นซึ่งกระบวนการดังกล่าวทำให้ร้านค้าแห่งนี้เริ่มเป็นที่รู้จักและสร้างเม็ดเงินให้กับกิจการจนสามารถใช้หนี้ที่กู้มาได้สำเร็จ
ลูกสาวบอกว่าหนูไปเห็นที่หาดใจดีแต่หอยอย่างอื่นนะ
อืม
ไม่รู้เขานึ่งเขาทำอะไรนะแม่ก็บอกอย่างนั้น ลองทำดูก็ เอาเป็นตามเป็นทรงเครื่องที่นั้นก็คิดทำไปอย่างนั้นแหละ
อืม อืม
แขกสั่งใหม่อีกอาหารทุกอย่างแขกสั่งใหม่อีก ก็ไม่ตะกี้ไม่รู้ใส่อะไรละ
อืม
จนกระทั่งปี 2544 ลมมรสุมตะวันออกลูกใหญ่ พัดกระหน่ำชายฝั่งอ่าวไทย จนร้านอาหารครัวลุงป๊อตที่กำลังเติบโต ต้องจมหายไปในทะเล ด้วยน้ำมือของธรรมชาติที่ไม่อาจต่อกรได้
หนักสุดก็ตอนถูกมรสุมแล้วร้านซุ้มอะไรพังหมดนะจ๊ะ ก็นั่งนึกว่า จะเอาเงินที่ไหนมาทำอีก
คิดบอกกับป้าติ๋มเนี่ยบอกว่าไม่เอาละหยุดหรือว่า
ไม่ใช่ไม่เอาล่าหยุดจะเอาเงินไหนมาทำใหม่
คิดอย่างนี้แต่ไม่คิดว่าจะหยุด
ครับ ก็ถ้าไม่โดนซ้ำสัก 2-3 ทีก็ มันก็ยังเหลือใช่ไหมก็ทำได้แต่ถ้าโดนซ้ำบ่อยมันก็หมดมันไม่มีที่ของนี้ ถ้าไม่มีที่ของนี้ก็ ยังไม่แน่นะบางทีก็อาจจะหยุดแต่ถ้าว่า มันมีโครงการที่จะเขายังรักอยากจะทำอยู่ก็ทำฝั่งนู้นก็ได้